guys hi welcome back to my channel and so we're gonna be checking out the Wicked game this episode 2 and episode 1 was so good and that's the reason I got up a bit early and I decided to react to this one on Sunday because I wanted it to be a bit early. So I hope you are happy about it, okay? You just make sure that you are watching this on my Patreon because full uncut picture reaction is definitely available up on my Patreon and we are checking out so many other stuff, guys, which is not on YouTube or it is censored. So if you want to see more spicy scenes and uncensored version. Just join my Patreon. I will be sharing the link in my pinned comment section of YouTube. But before all of it, are we ready, guys? Grab your coffee, tea. I've got my snacks already here, so I'm gonna be enjoying with this show fully. And yeah, let's dig into it right away. Let's skip the intro. Oh yeah, we stopped there. I remember. <laughs> คุณเฮ้ยอคุณลุกได้แล้วอ๋อโอ๊ยอ,อ,อะไรอีกเนี่ยคุณออนคบติดหลังนะคุณ,คณ,คณ,คณ พออยู่ท่าน,นี้สักพังไงนี่ผมมันต้องเจ็บมากกว่คุณอีกคุณล้มใส่ผมนะคุณพีมไม่รู้อ่ะก็ผมเจ็บไปแล้วคุณคุณนี่ใจร้ายยังเงนะ้าผมเจ็บแล้วยังมาว่างมีออเออตามใจคุณแล้วกัน tea Emma I can't control the sound <laughs> he liked it too. <laughs> oh he stayed overnight oh yeah So caring towards to s to Caring a a r n t ตื่นแล้วคุณททีคุณเมื่อคืนผมเผลอหลับไปอ่ะไม่เป็นไรคุณคุณรีบไปเปลี่ยนชุดก่อนผมรีด้วยคุณละจะได้ไม่กินข้าวเชาว้ากัน ขอบคุณคุณผมเตรียมน้ำอ,อุ่นไว้ให้คุณแล้วนะมุณแช่ได้เลย <c oughs> สรุปคุณใจผมรีบหรือเปล่าไร t อิสุยัตแต่ที่ทรงขายนศ์สตริงเจอร์ไงคุณอาหารรีมือผมถูกใจคุณไหม <c oughs> ใช้ได้แลวคุณ ว่ะคุณมีอะไรติดหน้าผมหรอคุณนี่เป็นแบบที่ผมอยากได้เลยโอ้ t h ดสุดหัว that your body not for now ผมหมายถึงคุณมาทำงานได้กับผมไหมงานอะไรคุณงานง่ายง่ายมาเป็นบริการให้ผม yes คุณอยากได้เงินเดือนเท่าไหร่เนี่ยคุณรีเควสได้เลยคุณก็รู้ว่าผมไม่ได้อยากได้เงินคุณจะไ,ได้ยางอื่นหรอเขาไม่ปฏิเสธ These are Jets people, right? it's so hard working for something and others ruining it in a n ่านั้นเท่านคุณมาทำอะไรนี่ผมมาช้าไปสินะหมายความว่าไงพี่ชายคุณแล้วผมไม่เกี่ยวอะไรเขาจะมาพังร้านผมเพื่ออะไรเฟนทานิล คุณเป็นใครค,คุณถามว่าคุณเป็นใครใใจเย็นก่อนครับคุณรู้เรื่องนี้ได้ไงคุณฟังผมก่อนผมกำลังตามสืบเรื่องคดีนี้อยู่ผมสงสัยว่าพี่ชายผมเป็นคนขโมยยาจากโรงพยาบาลพ่อไปปล่อยคุณพรีเซนต์ทูพาร์ทเนอรัพยาจากโรงพยาบาลใหญ่นี่ว่าแล้ว ผมสื่อผาต้นต่อของยาไม่เจอบอดแสเลยคนที่ใส่ร้ายคุณว่าคุณรับสินบนในคดีก็คือพี่ชายผมแล้วคืนนั้นที่ผมโดนดักทําร้ายพี่ชายเขารู้ว่าคุณเข้ามาช่วยเขาเลยคิดว่าคุณมีส่วนรู้เห็นกับเรื่องนี้พี่ชายกูทําเรื่องทั้งมดนี้ใช่ทันเราจะปล่อยไว้แบบนี้ไม่ได้นะ เราไม่รู้ว่ามีอีกกี่คนที่ต้องเดือดร้อนเพราะยาที่พี่ชายผมเอาไปปล่อยคุณต้องร่วมมือกับผมหยุดเขาอามน sounds like a good reason ไตอนนี้ผมไม่ได้เป็นตำรวจนลมันช่วยคุณไม่ได้หรอกทำไมคุณจะช่วยผมไม่ได้คุณเคยสืบคดีนี้นี่คุณมีหลักฐานไงนี่ท่านเราสองคนช่วยกันร่วมมือกันกระชากหน้ากากาเขาให้เขาได้รับโทษ นี่ผมรู้นะว่าคุณเจ็บคุณเสียใจแค่ไหนที่คุณโดนใส่ร้ายในสิ่งที่คุณไม่ได้ทําคุณเคยแพ้อำนาจ่องพี่ชายผมมาแล้วแต่ครั้งนี้เราจะเอาความถูกต้องเข้าสู้อย่างที่คุณเชื่อ Is it a yes? I think Oh damn I'm glad they are alive and I totally understand this stress and frustration they are going through. It must be so hard for the family. Like, you can't even imagine. Oh, it was yes. I think it was yes. Okay. Hey, come on. ผมคิดไว้แล้วคุณต้องมาเชิญนั่นคอนแทคต์เจอส์ already <c oughs> คุณลองอ่านดูก่อนนะว่าคุณติดตรงไหนหรือเปล่า <c oughs> เรียบร้อยแล้วนะครับเจ้านายเราไปจัดการพี่ชายคุณกันใจเย็นก่อนอคุณมีอะไรต้องเปลี่ยนนิดหน่อย your outfits <laughs> Some like this make me laugh. I don't know. Oh, does he have claustrophobia? Oh, I like that. Yeah, his gosh. เป็นอะไรุณพิมพ์พมพขอโทษด้วยนะไต้องทำให้คนณลำบากผมเป็นบริการคุณหน้าที่ผมผมก็ต้องปกป้องคุณดิคุณพิมพ์ถ้าคุณมีอะไรอ่ะไม่มีอะไรทั้งนั้นผมบอกแล้วว่าผมไม่ได้เป็นอะไรคุณถ้าพูดถึงเรื่องนี้อีก You know what I love that they both have traumas and at some point they're gonna heal one another. I just love that thought already. กินน้ำอีหน่อยดีกว่าบอกผมทำไมผมอยากบอกคุณว่าเราทุกคนมีช่วงเวลาที่อ่อนแอเป็นมนุษย์นะคุณพิมพ์เราผิดพลาดได้เราเสียใจได้ ต่มันเป็นเรื่องปกติมากๆผมอยากบอกคุณว่าถ้าคุณมีเรื่องอะไรไม่สบายใจหรือคุณอยากบอกอะไรหรือคุณอยากเล่าอะไรผมพร้อมรับฟังเสมอ Are we communicating in a bill show? Say hello. Why are you so cool? <laughs> yes. That's what we are talking about. หามกินต่อไปนี้คุณห้ามไว้ใจคนในครอบครัวผมอีกเข้าใจไหมโห oh, คุณนั่นพี่สาวคุณนะเขาดูหนห์ดีออกแถมสวยด้วยคุณชมคนอื่นตอนหน้าผมแบบนี้เนี่ย <c oughs> ทำลายจิตใจกันจะชัดแบบนี้เนี่ย คอหึงอาร์เรอ something else ได <laughs> yeah, ้ something คุณจะมาหึงอะไรผมเราเป็นเจ้านายกับลูกจ้างกันเป็นกินน้ำหอมเหรอปกติคุณชอบดมผมวะพิมทำไรเมคชัวร์หนออย่าเลยลอซาร์ด้อย่อย่า ลอยแพนเออเออเออขอบคุณเว้พาพูดตำรวจผมน่าจะได้เรื่องแล้วคุณผมได้มาแล้วไ,ได้มาได้ไงเนี่ยไม่ต้องรู้หรอกเฮ้ย ทำไรกับคุณคุณก็ถอดสิถอดทำไมคุณมันใช้เวลาไหมเนี่ยต้องไปหายาคุณ You know what I love He did not refuse He just said it's not the right time Okay we can do that a bit later Like when we got this close with that aspect <c oughs> That is so funny If him will kiss him he will be okay with that and I'm okay with that <c oughs> ที่ผมไม่คุณถอดเสื้อเนี่ยเพราะผมจะเปลี่ยนเป็นเสื้อสีขาวนี่ตรีมงานเขาเนี่ยเป็นไวท์พาร์ตี้ถอดสิเดี๋ยวคุณจะให้ผมถอดให้เฮ้ยไม่ต้องไม่ต้อง เพราะแต่เมื่อกี้คุณคิดว่าผมจะทำอะไรเหรอคุณนี่รามกใช้ได้เลยนะเรื่องไหนเนี่ยนะเวลาเ,าเอาไปทำกับวันหลังก็ได้นี่วันไหนเนี่ยผมก็ไม่ทชอบเอาไรจิ๊บ re ready just now คุณถึใช้ได้เหมือนงันหระคุณถึใช้ได้เหมืองันบ้างอินเน็ตเ็ไม่เขยังไม่ติดเลยเองยังไม่ติดหรอมีตัวช่วยไปในี่ อ w like ตัวช่วยเขีโหผมเข้ามาในห้องชั้นบนได้ของเรียบร้อยแล้วาาา ได้แล้วเดี๋ยวผมมานะคุณไปไหนจะไปไหนฮะปล่อยอ่าคจะไปเข้าน้ำเข้าน้ำอะไรเดี๋ยวผมมาเหมือนคุณคุณยายยังไม่ออกดีดีก่อมาเดี๋ยวผมดูอะไรกันจะดีกว่าจะได้สนุกกันมากกว่านี้หน่อยได้ผมบอกผมเมาแล้วไงเข้าอะไรละจ๊ะปล่อยผมไปไปไปไะไมณฟังเหรอ <laughs> oh no! Oh. No! Oh no! Oh shit! Come on, faster. We need you there. <laughs> oh, damn. I'm so scared already. I hate. First of all, drugs. Oh mm. The dogs you want. Him. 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 Huh? Huh? Oh wow. i ah? <laughs> <laughs> hey, It's to uh... Come come on, uh, come on! はあ。 อมเซร์นถ้าคุณได้หลักฐานมาแล้วอะ่ะเราจะได้จัดการพี่ชายคุณกันกูยังทำอะไรมึงได้อีกเยอะไอ<ม>้พี่พี่ก็รอดูแล้วแนบรรกาศของคุณพีมชื่อทันคงทันวาเกิดเกษิรครับเหนื่อยป,ปะพักใจเย็นนะครับคุณเจษนี่ถ้าคุณไม่จริงจังไงย่าทำแบบนี้คนโดนมใจสั่นมัรู้ปะ่ะ Cool okay, guys. Um, I've got some things to say. Okay, not here. Yeah. Okay, here. <laughs> I love this show so freaking much, and I feel like like this is developing so well, and it gives me hope that each and every episode will be better than the previous one, and. What they've been always telling you about their chemistry chemistries they are okay, chemistry is there, and I love it. Also, I love the story development. It's like we are really developing. You know, sometimes they are giving you some um episodes and storylines which looks good, but it is not good because it's like so many things. This one, they've got it. They really hit the jackpot with the storyline because it's not only about drugs and dealers, but it's really about traumas, uh, childhood traumas, and emotional damages, heartbreaks. And sometimes you think that, oh, like this is not something that should make you feel this bad, but what some people can't realize it is at what period of time this trauma had happened to someone if it had happened to child to a child who could not protect himself and like this is the period where the brain and mindset is is still developing, right? So whatever is happening to a child and whatever is happening to an adult person, if it is on the same uh, thing, it definitely will have totally different effect, and it is absolutely understandable. So I don't really understand why people need to question that. And I've been telling you that I love how both they are having their own traumas and they kind of help one another to. Heal. like i'm not someone who will rely on partner to heal me and i don't really like uh, when people are waiting other people to heal them but this is different type of a feeling it's not like i'm requesting or i'm demanding or i'm waiting for you to heal me it just comes naturally flows naturally and this is what makes it look so good and also, when you are getting drugged on when when uh, when you are um drunk, uh, you know what they are saying how you always say truth" when you are drunk is because it seems like uh, you are opening your true self and your true thoughts, and in Pin's case, it's like directly shown that he feels so lonely, he feels not loved and he feels abandoned, which he is, like, he truly is. And I feel so sad. Pimmy is one of the saddest characters I've met, and it just makes me cry. It makes me so freaking sad. And. Yeah, this episode was so good. Guys, I loved it. I love this one so much. Can't wait to check out next episode. I'm so happy I reacted to this one. Honestly, I could not wait. Because when I see Darwin off Road, I'm like, yeah, let's do it fast! And I really wanted to do it on Sunday. Um and like after a week, I can one hundred percent say that we will be definitely reacting to this one on Sundays because Desire is finishing. Like last next week is the last episode for Desire the series, so we're gonna be officially replacing it with um, the Weeked Game. So Sundays will be for week games. So stay tuned for that one. Uh, you share with thoughts in the comment section below, and yeah, I'll see you next time. Bye.